เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงเรื่อง อย่างไรเรียกว่ารักตนอย่างไรเรียกว่าไม่รักตน ก็จะทบทวนนิดนึง เพื่อจะได้ต่อเนื่องกัน ผู้ที่ศาสดาบอกผู้ที่ ทุทำทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ยเรียกว่าไม่รักตน ถึงแม้จะกล่าวว่ารักตนรักตนแต่เขาก็ชื่อว่าไม่รักตน เพราะเหตุแห่งการประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเพราะว่า เขาจะสร้างความเสื่อม ความเสื่อมให้แก่ตนเอง ส่วนผู้ที่รักตนโดยแท้จริงศาสดาก็บอก คือผู้ที่ประพฤติสุจริต ทางกายทางวาจาทางใจถึงแม้คนคนนี้จะบอกว่าไม่รักตนแต่ถ้าเกิดเขาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ คนนี้ก็ชื่อว่ารักตน เพราะว่าเขาจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ชื่อว่าเป็นผู้รักตนอย่างแท้จริง <coughs> นี่ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อศาสดาศาสดาก็ไม่ได้ว่าอะไร นะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรใครยังเมามันอยู่กับการ ประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจอยู่ มองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นว่าสิ่งที่ตนทำน่ะสร้างความ เสื่อมให้กับตัวเองชื่อว่าไม่รักตนใครจะมองไม่เห็นใครจะไม่เชื่อไม่ศาสดาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดใครมองเห็นว่าสิ่งที่ ตนเองประพฤติอยู่เป็นการประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แล้วละเลิกมันเสียแล้วหันมา ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็จะคือว่าก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รักตน เพราะว่าตนเองก็จะกำลังเดินไปสู่ความเจริญ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์มันก็ยากที่ศาสดาบอก เปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนน้ำท่วมมหาปฐพี แล้วก็มีบุรุษทิ้งแอกลงไปซึ่งมีอยู่บ่วงบ่วงเดียวเนี่ย และในน้ำนั้นก็ มีเต่าตาบอดล่วงไปร้อยปีถึงผุดขึ้นมา สักครั้งหนึ่ง ศาสดาก็ถามว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะยื่นคอเข้าไปในบ่วงซึ่งมีบ่วงเดียวในแอกนั้น ร้อยปีผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งน้ำก็ท่วมเต็มทั้งโลกเนี่ยเต็มมหาปฐพี แอกก็มีอันเดียวอีก แล้วลอยเคว้งคว้างอยู่ บนน้ำนั้น จะเจอกันก็ยาก ศาสดาบอกว่าการได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ก็ยากปานนั้นแหละ แล้วก็บอกว่าเต่าตาบอดเนี่ย ยื่นคอเข้าไปในบ่วงเนี่ยได้สำเร็จก่อนนะได้สำเร็จเนี่ย ยังเร็วกว่าการที่คนเนี่ยเมื่อไปสู่วินิบาตนรกเนี่ย จะได้ความเป็นมนุษย์ ยังเร็วกว่าแสดงว่าการจะได้เป็นมนุษย์นั้นยังมันต้องใช้เวลานานมากกว่านั้นมากนัก เหตุผลก็คือพวกสัตว์วินิจจำพวกวินิบาตเนี่ยไม่มีการทำบุญไม่มีการประพฤติธรรมไม่มีการประพฤติกุศล มีแต่เคี้ยวกินซึ่งกันและกัน ก็เลย การที่จะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์มันก็เลยยาก คำสอนของศาสดาก็จะแผ่ไปทั่วโลกก็ยาก ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะที่จะบังเกิดขึ้นมาในโลกก็ยากคำสอนจะแผ่ไปก็ยาก แต่ว่าบัดเนี้ย คำสอนนี้ก็ ตถาคตความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตก็บังเกิดขึ้นแล้ว คำสอนก็ เจริญไปแล้วทั่วโลก ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา ก็เป็นเรื่องของคนคนนั้น ก็ไปพิจารณาให้ดี ถ้ายังเมามันอยู่กับการประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ สิ่งที่เขาหวังได้ก็คือทุคติวินิบาตนรก ประพฤติ สุจริต ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมีอะไรบ้างก็ทวนกันสักหน่อยทวนกันทุกวันจะได้จำได้ ก็ไม่เกิดไปทุกวันหรอกนะเอาเอาที่นึกได้แล้วกัน เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม อันนี้ทางกาย ทางใจก็คืออ่าทางวาจาก็คือเว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดยุแย่ให้แตกกันอันที่เรียกว่าพูดส่อเสียดนั่นแหละ เว้นจากการพูดคำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้ออันนี้ทางวาจาทางใจก็คือละความระโมบเพ่งเล็ง อุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรืออภิชาพิสมะโลภะ ไอ้ที่มันไปโกงเขา โกงตาชั่งบ้าง ล่อลวงเขาบ้างก็คือมันมีความระโมบเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของคนอื่นเขานั่นแหละมันถึงโกงเขา เว้นจากการพยาบาทคือความคิดปองร้ายผู้อื่นทำให้ผู้อื่นลำบากเปล่าๆขึ้นมา ละมิจฉาทิฏฐิที่ว่าโลกหน้าไม่มีโลกนี้ไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถึงจะทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นเนี่ย และประกาศให้ผู้อื่นรู้ตามเนี่ย มีอันนี้ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิอันนี้เรียกว่าทางใจสามอย่างหรือกุศลกรรมบถสิบ และศาสดา วางจิตอย่างไร หรือปฏิบัติอย่างไรกับคนที่ไม่เชื่อ กับคนที่ไม่เชื่อพระองค์พระองค์วางจิตอย่างไรหรือปฏิบัติอย่างไร เคยมีเคยมีพราหมณ์มาถามว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยสมณะโคตมะเนี่ยก็ยังอยู่นิพพานก็ยังตั้งอยู่คำสอนก็ยังอยู่ มีบ้างไหมที่ภิกขุบางรูปเนี่ยภิกขุเนี่ยจะไปสู่นิพพานได้ทั้งหมดหรือว่าครึ่งหนึ่งหรือว่าเท่าจำนวนเท่านั้นเท่านี้ ศาสดาก็ย้อนถามกับพราหมณ์ พราหมณ์เนี่ยเป็นผู้ รู้หนทางไปเมืองราชคฤห์ใช่ไหม พราหมณ์ก็ตอบว่าใช่อืมใช่ แล้วถ้าเกิดมีบุรุษมาถาม ถึงเมืองราชคฤห์ไปทางเมืองราชคฤห์เนี่ยท่านก็บอกให้ แต่ว่าบุรุษนั้นกลับไปไม่ถึงเมืองราชคฤห์เนี่ยเป็นเพราะเหตุอะไร พราหมณ์ก็ตอบว่า จะมาโทษ จะมาโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกทางไปแล้วก็ไอ้บุรุษคนนั้นมันถือเอาทางผิดเอง มันช่วยไม่ได้เพราะเขาเป็นเพียงผู้บอก ศาสดาก็เหมือนกันก็บอกว่าอืม เนี่ยที่พราหมณ์ถามว่า ตถาคตเนี่ย ก็ยังอยู่ คำสอนก็อยู่ นิพพานก็ยังตั้งอยู่เพราะเหตุไรภิกขุบางรูปถึงไปถึงนิพพานไปนิพพานได้บางรูปถึงไม่ไป ในข้อนี้ก็เหมือนกันตถาคตเนี่ยเป็นเพียงผู้บอก บอกแล้วจะเดินตามหรือไม่เดินตามหรือถือเอาทางผิดอันนั้นก็เป็นความผิด ผิดพลาดของ ภิกขุรูปนั้นหรือบุคคลนั้นเอง ประมาณว่าช่วยไม่ได้อะไรถ้าเกิดเป็นภาษาโลกเรานะ ช่วยไม่ได้บอกแล้วเธอไปถือเอาทางผิดเอง คำสอนสมัยนี้มันก็ยังอยู่ ที่ตถาคตบอกว่าอะไร ธรรมและวินัยเนี่ยจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ในการล่วงไปแห่งเราที่บอกกับท่านอานนท์ บัดนี้คำสอนก็ยังอยู่ก็ไม่ได้อันตรธานไปไหน นะ ผู้ที่ปฏิบัติตามตามที่ศาสดา บอกเนี่ยก็จะไปถึงฝั่งแห่งนิพพานได้อย่างแน่นอน ส่วนผู้ที่ถือเอาทางผิดอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ ใครจะไปเชื่ออะไรยังไงก็ช่วยไม่ได้ นะ และทีนี้พระองค์เนี่ยปฏิบัติอย่างไร นะหรือ วางจิตอย่างไรกับคนที่ไม่มีความเชื่อ ไม่เชื่อในพระองค์จะทำอย่างไรได้ นะ ศาสดาก็ตรัสว่านะ <coughs> ต่อไปตั้งใจฟังพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ จากพระไตรปิฎกฉบับ ฉบับภาษาไทยฉบับหลวง เล่มที่สิบเจ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสามข้อที่ สองร้อยสามสิบเก้าถึงสองร้อย ตาไม่ค่อยดีเดี๋ยวถูกไหมเนี่ย ใส่แว่นท่านหน่อย ข้อที่สองร้อยสามสิบเก้าถึงสองร้อยสี่สิบ ตถาคตพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ไม่ตัดแย้งกับไม่ไม่ไม่พูดขัดแย้งกับโลก พระนครสาวัตถี สมัยนั้นแล พระศาสดาตรัสเรียกภิกขุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่ขัดแย้งกับโลก แต่โลกย่อมขัดแย้งกับเรา ผู้กล่าวเป็นธรรมย่อมไม่ขัดแย้งกับใครๆในโลก สิ่งใดที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี แม้เราก็กล่าวสิ่งนั้นว่าไม่มี สิ่งใดที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี แม้เราก็กล่าวสิ่งนั้นว่ามี ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี ซึ่งเราก็กล่าวว่าไม่มีนั้นคืออะไร คือรูปที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคง มีความไม่แปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี แม้เราก็กล่าวรูปนั้นว่าไม่มี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เที่ยง ยั่งยืนมั่นคง มีความไม่แปรปรวนเป็นธรรมดา โลกสมมุติว่าไม่มีแม้เราก็กล่าววิญญาณนั้นว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายนี่แหละที่เป็นบัณฑิต ในโลกสมมุติว่าไม่มี ซึ่งเราก็กล่าวว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี ซึ่งเราก็กล่าวว่ามีนั้นคืออะไร ภิกขุทั้งหลาย รูปที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามีแม้เราก็กล่าวรูปนั้นว่ามี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี แม้เราก็กล่าววิญญาณนั้นว่ามี ภิกขุทั้งหลายนี้แหละที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามีซึ่งเราก็กล่าวว่ามี ก็ไม่ไม่ไม่ขัดแย้งกับบัณฑิตนะไม่ใช่คนพาล ให้รู้ด้วยว่าบัณฑิตเขาพิจารณากันอย่างไร บัณฑิตก็คือผู้ที่ สรุปง่ายๆคือมีสัมมาทิฏฐินั่นแหละ นะ รู้ว่าสิ่งสิ่งทั้งปวงในโลกเนี่ยมันไม่เที่ยงเนี่ยเรียกว่าบัณฑิตในความหมายในในความหมายของพระสูตรนี้นะ ไม่ใช่คนพาล เที่ยวตะเบิงตะแบงไปทั่วไอ้งั้นไม่ใช่ไม่ใช่บัณฑิตในความหมายนี้ ภิกขุทั้งหลายโลกธรรมมีอยู่ในโลก ตถาคตย่อมตรัสรู้ทราบชัดซึ่งโลกธรรมนั้น ครั้นแล้วย่อมบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย จำแนกกระทำให้ตื้น ก็โลกธรรมในโลกที่พระตถาคตย่อมตรัสรู้ ทราบชัดโลกธรรม ครั้นแล้วย่อมบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกกระทำให้ตื้นนั้นคืออะไร ภิกขุทั้งหลายคือโลกคือรูปเป็นโลกธรรมในโลก พระตถาคตย่อมตรัสรู้ทราบชัดซึ่งโลกธรรมนั้น ครั้นแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดงบัญญัติเปิดเผยแต่งตั้ง จำแนกกระทำให้ตื้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดเมื่อพระตถาคต บอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย จำแนกกระทำให้ตื้นอยู่อย่างนี้ย่อมไม่รู้ไม่เห็น เราจะกระทำอะไรกับบุคคลนั้นผู้เป็นปุถุชนคนพาลเป็นคนบอดไม่มีจักขุไม่รู้ไม่เห็น เวทนาสัญญา สังขารวิญญาณเป็นโลกธรรมในโลก พระตถาคตย่อมตรัสรู้ทราบชัดซึ่งโลกธรรมนั้น ครั้นแล้วย่อมบอกย่อมแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนก กระทำให้ตื้น บุคคลใดเมื่อตถาคตบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย จำแนกกระทำให้ตื้นอยู่อย่างนี้ ย่อมไม่รู้ไม่เห็นเราจะกระทำอะไรกับบุคคลนั้นผู้เป็นปุถุชนคนพาลเป็นคนบอดไม่มีจักขุไม่รู้ไม่เห็น ภิกขุทั้งหลายดอกอุบลก็ดีปทุมก็ดีบุญทริกก็ดีเกิดแล้วในน้ำเจริญแล้วในน้ำขึ้นพ้นจากน้ำตั้งอยู่แต่น้ำไม่ติดแม้ฉันใด พระตถาคตเกิดขึ้นแล้วในโลกเจริญแล้วในโลกย่อมครอบงำโลกอยู่แต่โลกฉาบทาไม่ได้ฉันนั้นเหมือนกันแล อันนี้ก็เป็นลักษณะของ บุคคลถ้าเกิดใครที่บอกไม่ได้ นะ ขนาดตถาคตบอกว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำสิ่งนี้ทำไปแล้วเพื่อความเจริญสิ่งนี้ทำไปแล้วเพื่อความเสื่อม สิ่งนี้เมื่อเธอทำแล้วจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ตลอดกาลนานสิ่งนี้ทำแล้วจะเป็นความสุขตลอดกาลนาน ก็ยังมีบุคคลที่ไม่รู้ไม่เห็นไม่เชื่อก็ยังไปมัวเมานะเมาหมกเมามันอยู่กับสิ่งที่ทำให้ตนเองเนี่ย ต้องจมอยู่กับ ความเสื่อม และต่อไปในสัมปรายะก็จะ ทำให้ตนเองเนี่ยไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรก ก็ยังเมาหมกเมามันอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ จนถึงขั้นกับ ทำให้ตนเองเนี่ยต้องพฤติ ประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ไม่ฟังไม่เชื่อตถาคตจะทำอะไรได้ นะพวกเธอก็รับกรรมไปเถอะ ตอนนี้พวกเธออาจจะมองไม่เห็น นะพวกเราอาจจะมองไม่เห็นคนที่ทำเช่นนี้อาจจะมองไม่เห็น ยังสนุกเมามันอยู่กับสิ่งที่ตนเองประพฤติอยู่ แต่อย่าลืมว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้องตาย นะ มันก็ต้องตายอยู่แล้ว ถึงโลกหน้าจะมีหรือไม่มีตามความเชื่อของใครก็แล้วแต่ ถ้าโลกหน้ามันมีจริงขึ้นมา เราจะเอาอะไรเป็นเสบียงเพื่อไปสู่สัมปรายะ สัมปรายภพ อันเป็นสุข ถ้าโลกหน้ามีสิ่งที่เราประพฤติ ก็ทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ มันก็จะนำเราไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรก ศาสดาจึงบอกว่า ศาสดาไม่เคยเห็นการจองจำที่ทารุณเจ็บปวดอย่างนี้ต่อการบรรลุโยคะเขมธรรมกว่าการถูกจองจำอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ในอบายทุกขติวินิบาตนรก เพราะฉะนั้นศาสดาเปิดเผยจำแนกแจกแจงและมาบอกพวกเราแล้ว สิ่งหน้าที่ของพวกเราก็คือ นะ ทำตามเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้จริงศาสดาถึงบอกว่า ถึงบอกว่า <coughs> บุคคลใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อนั่นจะเป็นประโยชน์สุขแก่เขาสิ้นกาลนาน ให้รู้ไว้ว่าแม้ศาสดาจะเกิดขึ้นมาในโลกก็จริงแต่ว่า รสอร่อยอาสาทะของโลกที่มีอยู่ในโลกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาติดใน ติดพระองค์ได้ โลกฉาบทาพระองค์ไม่ได้เพราะพระองค์เป็นผู้ที่หลุดพ้นแล้วจากอาสวะ เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นประโยชน์ตนใครที่รักตน นะ มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า ก็หันมาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ คนที่ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอยู่แล้วเนี่ยก็อนุโมทนาด้วย แต่คนที่ประพฤติทุจริตรู้ตัวว่าทุจริต ประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอยู่ ถ้าเชื่อรักตนเองจริง มีความรักตนเองจริง ก็ หันกลับมาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ละสิ่งเหล่านั้นเสียแล้วมากระทำสิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้ยากอะไร เพียงแต่ว่าเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะโดนรสอร่อยของโลกอัสสาทะของโลก มันดึงไป ตามความอยากอยากจะบำรุงบำเรอตนให้มีความสุขด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ถามว่าได้ไหม ได้ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อเรายังเป็นฆราวาส ก็ต้องมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมาบำรุงบำเรอตน เป็นเครื่องปรุงใจให้ตนเองเนี่ยมีความสุข แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นควรได้มาแบบไหนควรได้มาโดยธรรมประกอบด้วยธรรม ไม่ไปลักเขามาไม่ไปขโมยเขามาไม่ไปแย่งเขามา ประกอบด้วยธรรมด้วยอาชีพที่สุจริต ไม่ไปโกงไม่ไปตลบตะแลง หรือว่าไปใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมาบำรุงบำเรอตน ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย เราจะมีความสุขก็จริง ในปัจจุบันแต่จะมีทุกข์ต่อไปในสัมปรายะ อย่าลืมว่าพวกเราก็ไม่ใช่อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ญาณอย่างรู้อะไรเราก็ไม่มีใช่ไหม ญาณอย่างรู้อะไรก็ไม่มีและรู้ได้อย่างไรว่าโลกหน้าไม่มี นะ ทางที่ดีนะ เพื่อความปลอดภัยของตนเอง เชื่อว่าโลกหน้ามีไว้ก่อนดีกว่าและหันกลับมาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็ฝากข้อธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้เอวัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์